ตอนที่ 45 กลุ่มเยาวชนสร้างสรรค์ที่บางปลาหมอ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัทการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ รายการของเราในวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของพลังเล็กๆ การรวมตัวกันของเยาวชนที่ทำกิจกรรมเพื่อชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ค่ะ ชุมชนบ้านบางปลาหมอ ชุมชนเล็กๆ ตั้งอยู่ริมทะเลอ่าวไทย อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี มีประชากรเพียง 244 ครัวเรือน อาชีพส่วนใหญ่ของคนในชุมชนคือทำประมงและรับจ้างทั่วไปค่ะ ชุมชนแห่งนี้อยู่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีมากนัก และแม้จะเป็นชุมชนที่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมือง แต่ก็ประสบปัญหาในชุมชนหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด อนามัยในชุมชน และการศึกษาของเยาวชน แต่นับเป็นความโชคดีของชุมชนบ้านบางปลาหมอค่ะ ที่วันนี้มีเยาวชนกลุ่มหนึ่ง ลุกขึ้นมารวมตัวกัน เพื่อช่วยกันพัฒนาชุมชนของพวกเขาเอง น้องนูรุดิงดารี นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เป็นเด็กหนุ่มจากชุมชนบางปลาหมอ ได้รวบรวมเพื่อนๆ มาทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ
ก็ที่ทำในหมู่บ้านนะครับ ที่เกี่ยวกับเยาวชนโดยตรงนี้จะมีการติวเยาวชนในวันเสาร์ งานเกี่ยวกับการ เอาเยาวชนภายในหมู่บ้านนั้นไปทำกิจกรรม ชื่อโครงการว่าโครงการพัฒนาเยาวชนในหมู่บ้าน และก็เอาเยาวชนเหล่านี้มาจัดกิจกรรม กับน้องๆที่ผ่านมาเป็นโครงการอบรมจริยธรรมภาคฤดูร้อนต้านภัยยาเสพติดครับ
ก่อนที่กลุ่มนูรุดดีนเนี่ยได้รวมตัวกันทำงานตรงนี้คิดว่า หมู่บ้านเราประสบกับปัญหาอะไรเราถึงได้อยากทำตรงนี้ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับ ช่วงแรกๆนั้นผมได้ยินข่าวๆกับบางปลาหมอนะครับ ก็บอกว่า บางปลาหมอนั้นเป็น หมู่บ้านที่ด้อยการศึกษา อันดับต้นๆของปัตตานี ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ทำแล้วก็ใครจะทำล่ะครับทีนี้ก็เห็นจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่คนที่เรียนถึงระดับอุดมนี้ น้อยมาก สามารถนับได้10คนก็ยังไม่ถึงนะครับ ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่า คือเราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วในหมู่บ้านต้องพยายามจับกลุ่มแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้คนในหมู่บ้านนั้นสามารถที่จะมีการศึกษาดีกว่านี้นะครับ
คุณผู้ฟังคะ นอกจากน้องนูรูดิงแล้ว เรายังมีกลุ่มเพื่อนๆของน้องนูรูดิง ที่เป็นแกนนำเยาวชนหญิง ได้มาร่วมกันทำงานพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองอีกด้วยค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับน้องๆกลุ่มนี้ มีน้องอัสมามะเซง น้องมูนีรอกูโน และน้องคอลิปอสะอะ เรามาฟังกันค่ะว่า กิจกรรมที่น้องๆกลุ่มนี้ได้ช่วยกันทำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนบ้างค่ะ
อันแรกก็คือ โครงการที่ทำค่ายอบรมจริยธรรมต้านภัยยาเสพติดภาคฤดูร้อน ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากทำกิจกรรม เด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมการแต่งกายของเด็กส่วนมากแล้วเด็กจะอยู่บ้านไม่ค่อยจะใส่ผ้าคลุม พอได้ไปทำค่ายแล้วเด็กๆก็ มีผ้าคลุมติดอยู่บนหัวนะละหมาดอาจจะไม่ครบเด็กๆ แต่ว่า จาก3วักตูก็เป็น4วักตูเด็กๆก็แบบมีการพัฒนา
กิริยามารยาทไปไหนมาไหนอัสสลามุอะลัยกุมจะกลับบ้านก็สลามกับคุณครูกลับบ้านก็สลามกับพ่อแม่จากที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือจะเห็นได้ชัดตรงนั้นนะคะ เด็กตาดีกาค่ะคือไม่รู้จะหาทางยังไงแล้วให้เด็กขยันมาเรียนตาดีกา หนทางนี้มันน่าจะดีนะคะคือลองทำสักพักก็คือโอเคค่ะผลตอบรับดีเหมือนกันค่ะทำให้เขาอยากมาโรงเรียนตาดีกามากขึ้นแล้วก็กิริยามารยาทเขาก็ดีกว่าเมื่อก่อนขึ้น
ค่ะแล้วนอกจากค่ายอบรมเยาวชนแล้วยังมีงานอะไรอีกคะที่น้องๆร่วมกันทำค่ะ
ค่ะตอนนี้กำลังคิดอยู่นะคะก็คือว่าเดือนกรกฎานี้ก็คงมีนะคะก็คือโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำชุมชนค่ะก็คือเราจะเน้นแกนนำในชุมชนของเราแล้วก็ไปทำค่าย
คุณผู้ฟังคะ เมื่อน้องๆได้มาร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาชุมชน ผู้ใหญ่บ้านแห่งบ้านบางปลาหมอ คุณรอเซะมะเซง มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ผมดูแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ในด้านโรงเรียนตาดิกายกตัวอย่าง ตอนก่อนเนี่ยตาดิกาของเราเนี่ยแย่มากเลย แย่มาก ครูสอนก็ไม่เคยจะมีคนสอนเท่าไหร่ แล้วก็เด็กๆก็ไม่เคยจะมาเรียนเท่าไหร่ ต้องไล่ทุกอาทิตย์เลย พอมีน้องๆเยาวชนของเราขึ้นมาเนี่ย เด็กมันก็มีกำลังใจ เรียน เพราะว่าเขาเห็น พี่รุ่นพี่เนี่ยตั้งใจที่จะสอนเขาจะให้ความรู้กับเขามันก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย
คุณผู้ฟังคะ โครงการที่น้องๆเยาวชนทำจะขับเคลื่อนได้ต้องอาศัยงบประมาณค่ะ ซึ่งผู้ที่มีส่วนเป็นแรงเสริมและแรงหนุนให้งานพัฒนาเดินหน้าได้ รองศาสตราจารย์ดร.ซุกรี ฮายีสาแม จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อาจารย์ซุกรีบอกว่าเข้าไปที่ชุมชนบางปลาหมอมา 4-5 ปีแล้วค่ะ อาจารย์ได้เข้าไปกระตุ้นให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของงานพัฒนาที่ต้องร่วมมือกันกับทุกฝ่าย จนมาถึงวันนี้ อาจารย์มองว่าบางปลาหมอพัฒนาไปมากค่ะ
บางปลาหมอเนี่ยถ้าจะ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาต้องทำทุกด้าน ทำด้านเดียวไม่ได้จะเน้นด้านเดียวไม่ได้ ต้องพัฒนาทุกด้านเลยนะครับทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งศาสนาทั้งการศึกษาทั้งอาชีพทั้งความร่วมมือร่วมไม้ของชุมชนต้องทำประเด็นเหล่านี้หน้าที่เราก็คือต้องบอกชาวบ้านให้ทำ อะไร
พอมาถึงวันนี้อาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงนี่ก็เท่าที่เห็นมาเนี่ย เขาเปลี่ยนจากเดิมเยอะเลยโดยเฉพาะในความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะพัฒนาหมู่บ้าน การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการนำผู้นำสี่เสาหลักที่เราเรียกนี่นะทั้งอิหมัมทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอบต.ทั้งปราชญ์ชุมชนทุกคนพร้อมที่จะขยับหมู่บ้านให้ไปข้างหน้าให้ได้นะครับสองผมเห็นอนาคต เราเห็นอนาคตของที่นั่นมันจะมีกลุ่มเด็กอายุสัก ต่ำกว่า20ปีเนี่ยเขากำลังทำงานเพื่อหมู่บ้านตัวเองแล้วเด็กกลุ่มนี้นี่กำลังมีบทบาทมากในชุมชนบางปลาหมอนะครับ ทุกด้านเลยโดยเฉพาะทางด้านการศึกษาเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยจะเป็น ตัวที่เป็นกลุ่มคนที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพของชุมชนได้เพราะชุมชนลักษณะนี้เราจะเปลี่ยนภายในวันเดียวไม่มีทางเราทำได้ตอนนี้คือวางโครงสร้างให้นะครับ มอบงานพยายามมอบงานไปเรื่อยในขณะเดียวกันก็พยายามปลุกเรื่องเรากำลัง สร้างหมู่บ้านด้วยกันนะ หมู่บ้านเขานี่แหละผมไม่ใช่คนสร้างมอ.ไม่ใช่คนสร้างเขาเนี่ยต้องสร้างแต่มอ.จะช่วยเหลือสนับสนุนอำนวยการให้ อันนี้ต้องทำนะครับเราก็ได้กลุ่มผู้นำขึ้นมาแล้วผู้นำต้องดูไปถึงผู้นำรุ่นใหม่ที่เราจะต้องสร้างเพราะผู้นำรุ่นเก่าเนี่ย ส่วนใหญ่แค่ไม่ค้านเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วแต่ปรากฏว่าบางปลาหมอนี่ไม่ใช่ไม่ค้านแต่ช่วย ในขณะที่ผู้นำรุ่นใหม่พร้อมเข้ามาแล้วผู้นำรุ่นเก่าคือผู้ใหญ่เนี่ยทั้งหมดเลยนะ ก็มองเด็กด้วยความชื่นชมเด็กที่ทำตรงนี้เด็กก็มีกำลังใจเขาก็พร้อมทำอยู่แล้วเราก็พยายามปรับภูมิทัศน์มัสยิดตาดีกาเราก็พยายามปรับตาดีกานี่ไม่ได้ปรับเฉพาะภูมิทัศน์ เราเข้าเรียกว่าปฏิวัติตาดีกานะครับโดยเอาพวกคนรุ่นใหม่เข้าไปทำ โดยความยินยอมนะของคนเดิมด้วยเพราะฉะนั้นมันมีการถ่ายโอนปรับระบบปรับอะไรต่างๆนะครับ
ส่วนอิหม่ามสมาแอกูโน ผู้นำศาสนาในชุมชนมองเรื่องนี้ว่า
ขอขอบคุณทางมอ.โดยเฉพาะคณะอาจารย์ที่ให้ความร่วมมือ สมมติว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเขาเชิญมอ.ตั้งใจอยากให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ ได้เรียนรู้ตนเอง มีวิชาความรู้กลับมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านเอง อย่างน้อยๆเขาเกิดความภูมิใจในเขาสมหวังว่าอนาคตเยาวชนหมู่บ้านที่อาจจะยังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้เกิดความเปลี่ยนใจมาศึกษาบ้าง อาศัยแบบอย่างที่ดี Nak boleh yang belako boleh maklik bina kampung kerana kak adik suruh nak jadi maju.
อิหม่ามบอกกับเราตอนท้ายเป็นภาษามลายูค่ะว่าให้ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะได้มาพัฒนาชุมชนให้เกิดความเจริญกันต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะดิฉันมาที่บางปลาหมอดิฉันพบความสุขของเด็กๆเยาวชนกลุ่มนี้ที่เขาได้เป็นผู้ให้เพราะพวกเขาเชื่อว่าด้วยพลังอุดมการณ์จิตสำนึกและความรักที่พวกเขามอบให้กับชุมชนพลังเล็กๆของพวกเขาจะเป็นพลังที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงและร่วมสร้างสรรค์ชุมชนที่พวกเขาอยู่ให้เป็นชุมชนแห่งความสุขเป็นชุมชนแห่งการแบ่งปันและเป็นชุมชนที่ได้รับการพัฒนาทั้งชีวิตความเป็นอยู่และจริยธรรมทางศาสนาค่ะ
กิจกรรมทุกอย่างที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นระบบการเรียนการสอนในตาดิกาพวกเราก็จัดทำขึ้นมาเองตารางสอนระบบการเรียนก็ทำขึ้นมาได้เพราะว่าความพยายาม
คืออยากเห็นน้องๆตาดีกาอยากเห็นเขาขยันมาเรียนอยากเห็นเขาอ่านได้เขียนได้แบบในฐานะที่เรากำลังเรียนอยู่เราก็อยากสอนเขาให้สามารถอ่านได้เขียนได้เขียนภาษามลายูได้เขียนภาษาอาหรับได้แบบนี้ค่ะ
ถึงวันนี้มีคนสนับสนุนอะไรต่างๆมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นพัฒนาสังคมของเราให้ดีกว่าเดิมตั้งแต่ที่เราคิดแรกๆมันยากลำบากเหลือเกินแต่วันนี้มันสบายกว่าเมื่อก่อนคือมีคนหลายคนที่มาสนับสนุนส่วนนี้
อยากให้น้องๆช่วยแนะนำเยาวชนใน3จังหวัดเนี่ยค่ะให้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อสังคมอย่างนี้แบบที่พวกเราทำบ้างค่ะ
อยากจะเชิญชวนน้องๆพี่ๆคือมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะคะคือถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วเมื่อไหร่มันจะเห็นผลถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะมาช่วยเหลือเราคืออยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อมาพัฒนาหมู่บ้านของเราเองค่ะ
อนาคตนี้คิดว่าเรากับเพื่อนๆในกลุ่มวางแผนจะทำอะไรกันต่อคะ
ณตอนนี้นะครับก็คิดว่าจะพยายามเกาะกลุ่มให้ดีที่สุดและก็พยายามพัฒนาเยาวชนที่จะเป็นผู้นำในอนาคตในรุ่นเหล่านี้นะครับให้ดีที่สุด ถ้าวันนั้นมาถึงก็คิดว่าอะไรต่างๆที่จะทำในบางปลาหมอก็จะมีอีกเยอะแยะนะครับ
คุณผู้ฟังคะนี่คืออีกบทบาทของเยาวชนที่ทุ่มเทเวลาที่เขามีอยู่ทำงานสร้างสรรค์สังคมและชุมชนค่ะ ทุกวันนี้พวกเขายังคงแน่วแน่ที่จะเดินหน้าต่อไปโดยที่วันและวัยไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำประโยชน์ให้แก่ชุมชนและที่สำคัญนะคะพวกเขาได้พิสูจน์ว่าวันนี้พวกเขาเป็นความหวังของชุมชนในบทบาทของการเป็นผู้สร้างและผู้พัฒนาค่ะ เรายังมีเยาวชนอีกมากมายค่ะที่กำลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ต่างๆในสังคม รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนในทุกพื้นที่ ผู้ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนและสังคมให้งดงามค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรา รัตการันขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ร่วมเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ให้ส่งเสียงอย่างมีพลัง โดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ออกแฟม สหภาพยุโรป อินเตอร์นิวส์ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม